อันนี้มันจะเป็นดัตสันใช่ไหม
ใช่
เครื่องตัวไหน
อ๋อผมเปลี่ยนเครื่องแล้วแล้วแต่ว่า
อ๋อ แล้วแต่เราใช้
เราจะใช้
อ๋อ เรียกกาแฟร้อนนะ กาแฟร้อน อ๋อ เป็นดัตสัน แล้วเครื่องของพี่เป็นเครื่องตัวไหน
อ๋อของผมเป็น2L
อ๋อ เป็น2L ยังใช้ 2L อยู่ใช่ไหม ฮะ เนี่ย
สวัสดีให้ข้าไปเบิ่งรถ สวัสดีครับร้านมาวินเซียงกงเหมือนเดิมครับผมวันนี้มีภารกิจมาอำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีมาซื้อรถบัสเหมือนเดิมนะครับรถบัส12 เมตรป้าย30เหมือนเดิม ตัวนี้เดี๋ยวผมจะตาพาไปดู ว่าเป็นเครื่องอะไรเป็นคัสซีตัวไหนครับรถกี่เมตรเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้ว เมื่อคืนออกจากบ้านมาประมาณ5 โมงเย็นแล้วก็มานอนที่รีสอร์ทอำเภอหมวกเหล็กแต่ว่าขับรถมาเรื่อยๆมาเห็นรถกาแฟโบราณสวยมากเลยครับเลยก็เลยจอดแวะกันคนละแก้วสักหน่อยกาแฟโบราณเผื่อสดชื่น
รองเท้า วันนี้ขอเว้าไทยนะ วันนี้ขอเว้าไทย
วันนี้ผมขอพูดภาษากลางนะครับเพราะว่ามี FC จากจังหวัดตรังจากภาคใต้เนี่ยเขาฟังไม่รู้เรื่องก็เลยขอโทษขออภัยวันนี้ผมจะพูดไทยแกมลาวนะครับ สวยมากเลยครับรถเนี่ย รถกาแฟโบราณลองชิมได้เลย ชื่อ
อยู่ไหน รถอยู่ไหน รถอยู่ไหน
รถอยู่ในหมวกเหล็กนี่แหละ
ไม่ นี่รถคันนี้น่ะอยู่ไหน
รถ แต่ที่ว่าอยู่หมวกเหล็กนี่หว่า
ติ
รถขายกาแฟโบราณนี่ขายอยู่หมวกเหล็กนี่ครับ
โอเคค่ะ
อยู่ในหมวกเหล็กเลยสุดยอดสุดยอด เคยเห็นแต่อยู่ภูเก็ตครับผม ไม่เห็น
เคยไปภูเก็ตป่ะ
เห็นในโทรทัศน์
<laughs>
รถดัตสันครับดัตสัน500
สัน500
สุดยอดมากครับ
ดัตสัน1,500
นี่
เออดัตสัน 1,500ทะเบียนก็ไม่ขาดนะนี่
ดัตสัน1,500สุดยอด ทะเบียนว่าขาดความมืด
โอเคตีเถอะโอ้มีแสงโซลาร์เซลล์
โอ้
มีแสงไฟโซลาร์เซลล์
ใส่พลังงานแสงอาทิตย์ความ อยู่หลังคาเลย เอาสามแก้วนะครับ
แฟร้อน
โอ้ยอยากได้จะคันนี้
บัดรถพ่อเฒ่าคือบ่เอาไว้
รถพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าตายขายเลยครับ
รถโดยสารของพ่อเฒ่ากับรุ่นนี้ละนี่
รถพ่อเฒ่าตายขายเลย
แม่นวะ ตอนนี้
วันนี้มีภารกิจมาหมวกเหล็กมาซื้อรถบัสเหมือนเดิมครับแล้วก็มาจอดเจอ ตอนแรกว่ามันรถคนขายอย่างมาขายกาแฟ
เอ้ย เราอยู่ตลาดหน้าตลาดสีทองคำ
อยู่ไสครับอยู่ตลาดสีทองครับ
นี่ไง
ตลาดสีทองคำครับผมถ้าผู้ใดอยากอุดหนุนกาแฟโบราณก็มาได้นะครับ
หอมหอม
อ๋อหมูแซ่บๆเจ้าบาทครับ
อ๋อ เครื่องเสียงแน่นเหรอ อันวะ
เครื่องเสียงก็มีความ
เครื่องเสียงก็มี
อยู่ตรงห้องตะโดดแล้วเขาซื้อมา
สมัยแต่ก่อนก็มีได้รถโดยสารของพ่อ20 ปีที่แล้ว
ตั้งใจ
นี่ก็เลยขาย
ทางภูเก็ตเนาะ พวกเรา ไม่น่าผม
เอ๊ะมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมนี่
เห็นตั้งใจ
ฮะ
เอาเข้า YouTube มันติดลิขสิทธิ์เขา
ไม่ ไม่เกี่ยว
<laughs> แม่นบ่
มันเปิดตรงไหนก็ได้
ตอนนี้เราจะพาชมรถก่อนนะคะ อันนี้รถกาแฟโบราณ
ฝากด้วยว่าเสียวคลิปเดียวเลยว่าคือสองคลิปเงา
เอาคลิป เดี๋ยว
คลิปเดียวนี้เลย ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
อันนี้ฟ้าพาดูรถก่อน
โอ้โหมา
เครื่องเสียงแน่นเลยนี่
เครื่องเสียง อ๋อเดี๋ยวยังมาฟังดูเสียงหน่อย เอาเขา
ดัดสันเลยเหรอ
มันสิบ
เครื่องกับเครื่องดันสันเล่นวะ กระโดดตามขั้นเลย
L เอ๊ะเขาเอิ้นยังวะ
อันนี้ดันสันเนี่ย
คนบางลำโพงเจ๊
รุ่นแบบผู้สาวแลนนับกันอยู่
เดี๋ยวลำโพง
สมัยตะกี้รุ่นผู้สาวแลนนับกับดันสันเลย นี่ของพ่อผมคนละถอยคันนึง
ของพ่อเฮามันรุ่นไหนวะ ของตะกี้ไหม
มาย่องมาย่อง
โอ้ของ
ฟัตเตอร์ฟัตเตอร์
ไอ้นั่น มาย่อง
ฟัตเตอร์ ฟัตเตอร์เครื่อง อีซูฟัตเตอร์เครื่อง2002
ของอีพ่อ เฮ็ดดีเนาะ
ตอนเขาซื้อมาเนี่ยเขาได้เฮ็ดสีใหม่บ่คือมาเฮ็ดอีกครับ
อ้าวเฮ้ยอันนี้
ซื้อมาอะไรมาไหนครับ
ตอนนี้ลงทุนไป500,000
โอ
ลง้ทุนไป500,000โอ้ซ้ำ รถบัสคันหนึ่งแค่
ธรรมดา
200,000 กว่าบาทโอ้สุดยอดเลย
แต่ว่ามันขาดสีเกลือเหรอมันได้บรรยากาศคือจังเขาเห็นนี่แหละเนี่ยเห็นรถจอดแล้วก็เบิ่งกันนะรถนี่ยัง
คือ ทุกอย่างมันจะต้องมาบิ้วอ่ะ
อืม
ต้องออกบิว
มักน้ำ สุดยอดสุดยอด
มีบิวออกไอ้เดียว
แสดงว่าเขามีความคิดว่าสิออกมาขายร้านกาแฟแบบคลาสสิกอยู่แล้วก็เลยซื้อมาค้าขายแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่เราคิดมานานแล้วไงว่าเราอยากจะค้าขายแบบเราจะต้องฉีก
ทำยังไงสีแนวให้คนติดตาคนมองดู
แล้วก็ ผลิตภัณฑ์
อ่า
ด้วยไม่ใช่มีรถอย่างเดียวมันต้องมีผลิตภัณฑ์ด้วยว่าผลิตภัณฑ์
อ่า ทำไง
แมน
เรา work ขนาดไหน
แล้วให้คนจำได้
แมน
อย่างทานไปแล้วเนี่ย ไปครั้งหนึ่งกลับมาจะต้องมาทานอีก
สุดยอดครับสุดยอดเข้มข้นกาแฟเข้มข้น
<laughs> เจ้มก้นเจ้มจนเจ้มจน
มาเมื่อคืนครับไปไหนเที่ยงคืนเพิ่งกลับมาเนี่ยไม่ถึง
บ่ได้ไปใช้ง่ายดอกมันนี่
ไปเลยไป
ไป อ่ะไปเลยไหมค่ะ
ครับผมขอบคุณมากสนใจรถบอกได้นะ
อ่ะ
ประมาณ350,000เดี๋ยวผมหาให้
ประมาณนี้ อ๋อ
ได้แล้ว
โอเคละ
อ่า
อ่ะสวัสดีอีหลีละบัดนี้
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไปติดตาม
มาดูรถ
ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ